สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันดีกว่านะคะว่ากราฟเนี่ยมีลักษณะการเคลื่อนที่กี่แบบ ยินดีต้อนรับพี่ๆมือใหม่ด้วยนะคะ ลักษณะแรกนะคะกราฟนะคะจะมีลักษณะเคลื่อนที่เป็น up trend นะคะ หรือว่าเทรนขาขึ้นนั่นเองนะคะ กราฟก็จะเคลื่อนที่โดยการยก low ยก high นะคะ อันนี้ก็คือ trick เล็กๆในการจำเลยนะ อันดับที่2นะคะก็คือเคลื่อนที่แบบ downtrend นะคะ หรือว่าเทรนขาลงนะคะ การที่กราฟจะเป็นเทรนขาลงได้เนี่ย กราฟก็จะต้องเคลื่อนที่แบบทำ low ต่ำลง แล้วก็ทำ high ต่ำลงนั่นเองนะคะ ลักษณะที่3นะคะก็คือการเคลื่อนที่แบบ sideway ก็คือการที่กราฟนะคะไม่สร้างแนวโน้มนะคะ เป็นจุดพักตัวหรือว่ารอเลือกทางนั่นเอง พูดแบบนี้พี่ๆอาจจะยังงงใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ว่าไอ้ลักษณะของเทรนขาขึ้น เทรนขาลง แล้วก็กราฟ sideway เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของการที่กราฟนะคะเคลื่อนที่เป็นเทรนขาขึ้น ดูยังไงนะคะ นี่เลยนะคะ การที่กราฟเป็นเทรนขาขึ้นก็คือการที่กราฟนะคะเขามีการยก low ยก high นั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ พี่ๆจะสังเกตเห็นนะคะ อันนี้นะคะเราเรียกว่า low นะคะ นี่คือ low นะคะ หรือว่าจำง่ายๆนะคะว่าคือจุดต่ำสุดนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือ low นะคะโอเคไหมขออนุญาตใช้ตัวย่อเป็นตัว L ละกันนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีการยก low ยก high นะคะ อันนี้ก็คือเทรนขาขึ้นนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า high นะคะ พี่ๆจะสังเกตเห็นนะคะว่า high เขาเนี่ยก็จะสูงขึ้นเหมือนกันนะคะ นี่เลยเห็นไหมนะคะ trick จำง่ายๆนะคะ ยก low ยก high นะคะ high สูงขึ้น low ก็สูงขึ้นเหมือนกันอันนี้คือเทรนขาขึ้นนะ ตัวอย่างเทรนขาลงกันบ้างดีกว่านะคะเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของเทรนขาลงนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ปึ๊บ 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 นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของเทรนขาลง เอ้าโค้ชรู้ได้ยังไงอ่ะว่านี่คือเทรนขาลง ก็นี่เลยนะคะ เขานะคะทำ low นะคะกับ high นะคะ นี่นะคะ ก็คือเขาทำ low ต่ำลงมานั่นเองนะคะ เห็นไหม ตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นเทรนขาลงนั่นเองนะคะ โอ้โห ภาพนี้เนี่ยคือแบบเกือบครบเลยนะ เกือบครบทุกลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟเลยนะคะ เทรนขาลงนะคะจำง่ายมากก็คือทำ high ต่ำลงมาเห็นไหมคะพี่ๆ high เขาต่ำลง low เขาก็ต่ำลงเนาะนะคะ ลักษณะคล้ายๆเหมือนอะไรรู้ไหมคะ เหมือนขั้นบันไดเลยนะคะ เหมือนขั้นบันไดเลยเนี่ยนะคะ ก็คือแบบทำตัวเองนะคะ เป็นขั้นบันไดขาลงเนาะ ส่วนอันนี้ก็นะคะ ไม่ค่อยเหมือนบันไดเท่าไหร่ <laughs> แต่จำง่ายๆนะคะเทรนขาขึ้นก็ยก low นะคะทำ low สูงขึ้นทำ high สูงขึ้นเนาะมีความชันนั่นเองนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างลักษณะของกราฟ sideway กันบ้างดีกว่า นี่เลยนะคะ อันนี้คือลักษณะของกราฟ sideway นะคะโอ้ยแล้วนี่โครู้ได้ยังไงเนี่ยค่ะพี่ๆเห็นไหมว่ากราฟนะคะไม่ได้มีการทำตัวเองแบบเป็นความชันอะไรเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้เนี่ยคือกราฟ sideway เลยนะคะ เห็นไหมพี่ๆดูสิ พอเราวาดออกมาใช่ไหม มันดูไม่เป็น เทรนเลยนะคะ มันดูไม่มีความชันไม่มีอะไรเลย เหมือนกับเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงเฉยๆอ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของกราฟ sideway นะคะ ก็คือไม่มีความชัน กราฟ sideway นะ อันนี้คือ sideway นะคะกราฟ sideway นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันอีกดีกว่านะคะเขียน sideway ถูกหรือเปล่า SIDE นะอันนี้นะคะก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะของกราฟ sideway เนาะนี่นะคะเขาก็จะไม่มีความชันนะคะ เป็นลักษณะของกราฟที่เหมือนกับวิ่งขึ้นวิ่งลงเท่านั้นนะคะ เพื่อเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันอีกดีกว่านะคะ อีกสักอย่างละอันนะคะคำถามนะคะพี่ๆคิดว่า กราฟนะคะลักษณะแบบนี้คือลักษณะของกราฟที่เป็นเทรนอะไรคะเลยติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะ ให้เวลาคิด 5 4 3 2 1 หมดเวลานะคะ เป็นลักษณะของกราฟที่ทำเป็นเทรนขาลงนั่นเองนะคะอันนี้เทรนขาลงนะ ง่ายมากนะคะพี่ๆดูไม่ยากเลยนะคะ ลักษณะเหมือนรูปบันไดนะคะ แล้วก็เขาต่ำลงต่ำลงนะคะ low เขาก็ต่ำลงต่ำลงต่ำไปดูอีกดีกว่า อันนี้นะคะเป็นลักษณะของกราฟ sideway นะคะ นี่เลยเนี่ยดูง่ายๆเลยนะคะ เห็นไหม เนี่ยกราฟ sideway นะคะ เห็นไหมเขาก็คืออยู่ในช่วงลักษณะของการ sideway เนาะไม่มีการยก low ยก high นะคะ วิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้นะคะ เราเรียกว่า sideway นะคะอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของกราฟที่เป็นเทรนขาขึ้นนี่เลยนะคะ มองเห็นได้อย่างง่ายดายปึ๊บนี่นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของกราฟที่เป็นเทรนโอเค นะคะสำหรับลักษณะของการเคลื่อนที่กราฟนะคะ ก็มีอยู่ 3 ลักษณะประมาณนี้แหละโอเค เดี๋ยวไปต่อกันเรื่องถัดไปค่ะ